เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ สัปเหร่อ สัปเหร่อสำหรับทุกท่านเมื่อได้ยินคำคำนี้นึกถึงอะไรกันครับ แน่นอนผมกล้าฟันธงแบบ1,000,000%เลยว่าต้องนึกถึงผีหรือไม่ก็ศพใช่ไหมครับเพราะจะอ้างอิงตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานสัปเหร่อมีความหมายว่าผู้ที่มีหน้าที่จัดการกับศพตั้งแต่เริ่มแรกคือการมัดตราสังจนกระทั่งเก็บกระดูกหลังจากฌาปนกิจเรียบร้อย ใช่แล้วครับนั่นคือความหมายตามนิตินัยและพฤตินัยของคนซึ่งได้ชื่อว่าสัปเหร่อที่ทุกคนมองเห็นแต่ลึกกว่านั้นล่ะครับลึกลงไปอีกหน่อยล่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ ในสมัยที่ผมยังเป็นนักเรียนมัธยมกางเกงขาสั้นสิ่งที่มีติดตัวนอกจากทรงผมหัวเกรียนก็คือความห้าวความบ้าดีเดือดความกล้าแบบไร้สาระและกาลเทศะกล้าในสิ่งที่ไม่ควรกล้าในสมัยนั้นการที่เราจะมีจุดยืนในสังคมได้นั้นเราจะต้องแลกมาด้วยการพิสูจน์ตัวเองมากมายไม่ว่าจะเป็นการกระโดดลงจากสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำซึ่งมีความสูงเท่ากับตึก5ชั้นการปีนป่ายขึ้นไปบนแท้งน้ำประจำหมู่บ้านเพื่อขีดเขียนชื่อหรือฉายาของเราทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์และที่น่าจะเป็นความระห่ำแบบสุดขีดก็คือการล่าท้าผี ซึ่งการล่าท้าผีในสมัยนั้นไม่ได้เรียบง่ายเหมือนตอนนี้เราจะกางตำราครับตำราที่ว่าด้วยวิธีการเห็นผีสารพัดคัดลอกเอามาจากอากูนั่นแหละ เอาทั้งขี้เถ้าผีตายโหงป้ายตาเอาขี้ตาหรือน้ำตาหมาดำมาป้ายจุดธูปคาบไว้ในปากแล้วนอนหันหัวให้ประตูมองลอดใต้วางขาวิ่งรอบเมรุรอบโบสถ์พวกเราก็ทำมาหมดแล้วครับไม่เคยเจอหรือสัมผัสอะไรได้เลยหรือจะเป็นการบุกเดี่ยวเข้าไปในสถานที่ที่เพิ่งมีการฆาตกรรมหรือเดินดุ่มๆเข้าไปในบ้านที่เพิ่งมีคนตายชนิดที่ว่ากลิ่นคาวเลือดยังไม่จางเลยพอไปถึงก็ปักหลักท้าทายสารพัดวิธีแต่ก็เหมือนเดิมครับไร้วี่แววซึ่งเคยถูกเรียกว่ามนุษย์เมื่อความพยายามทั้งหลายแหล่มันไร้ความหมายพวกเราก็เริ่มเบื่อหน่ายกับเวลาว่างหลังเลิกเรียนเด็กผู้ชาย 4-5 คนนั่งจับเจ้าทำหน้าเบื่อโลกอยู่ข้างกำแพงโรงเรียนมองดูนักเรียนหญิงชายกว่าครึ่งพันทยอยเดินออกจากโรงเรียนไป เฮ้ย ทำไมทำหน้าเหมือนโลกจะแตกแบบนั้นวะ เสียงหนึ่งถามขึ้นพวกเราหันไปมองด้วยอารมณ์เหนื่อยๆเจ้าของประโยคคำถามนั้นหาใช่คนอื่นคนไกลไม่เขาคือพี่ดุลรุ่นพี่ม.ปลายผู้ทรงเสน่ห์นั่นเอง เบื่อว่ะพี่ช่วงนี้แม่งไม่มีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ทำเลยว่ะผมตอบเอา แล้วไอ้กิจกรรมพิสูจน์ผีของพวกมึงแล้ว เลิกล้มแล้วว่างั้น มันก็ไม่เจอ บุกไปกี่ที่กี่ที่ก็ไม่เจอ ทำทุกวิถีทางที่อากูบอกก่อนแล้วเงียบกริบ ไม่เจอเลยเหรอวะ พี่ดลถามพลางนั่งยองๆหันซ้ายหันขวาจนแน่ใจว่าปลอดภัยจึงควักบุหรี่ขึ้นมาจุดแกอัดควันเข้าเต็มปอดแล้วยื่นซองส่งให้พวกผมแบ่งกันคนละมวนเมื่อวานก่อนก็ไปดูบ้านที่เขาผูกคอตายมาที่ว่าศพขึ้นอืดตั้งเป็นอาทิตย์น่ะ ไอ้โกตอบพลางเงยหน้าพ้นควันเป็นสายดูคล้ายรถจักรไอน้ำ แล้วเจอไหมล่ะพี่ดลถาม เจอแต่คราบน้ำเหลืองไงพี่กลิ่นเงี้ยฟุ้งกระจายเต็มบ้านเลย เนี่ยยังติดจมูกอยู่เลยไอ้โกบอกพลางทำจมูกฟุดฟิตเอางี้ไหม เดี๋ยวนี้ไปบ้านปู่กูกันลองไปถามแกดูว่า มีวิธีเห็นผีไหม พี่ดลพูด อ๋อใช่ลืมไปเลยปู่พี่เป็นสัปเหร่อนี่นา พวกเราอุทานพร้อมกันความมืดมิดที่ครอบคลุมอยู่ทั้ง8ทิศบัดนี้ดังมีแสงสว่างเรืองๆนับปลายอุโมงค์และแล้วพวกเราก็เฮโลกันไปเที่ยวบ้านปู่พี่ดลจากระยะทางที่ค่อนข้างไกลแถมบ้านพี่ดลนั้นยังอยู่ลึกเข้าไปในท้ายวัดฉะนั้นกว่าจะเดินไปถึงก็ 6:30 ท้องฟ้าสีแดงยามแลงที่ตัดกับเมฆไม้ของป่าหลังวัดมันช่างเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกเสียนี่กระไร ปู่อยู่ไหม ปู่ พี่ดลตะโกนเรียกหาเจ้าของบ้าน โอ้อยู่เว้ย เสียงตะโกนกลับออกมาจากภายในบ้านไม้ ที่ฝาผนังทำจากไม้อัดหลายแผ่นต่อกัน อ้าวไอ้ดลดู มีอะไรถึงมาหาข้าได้ <laughs> จะเอาน้ำมันพรายอีกแล้วหรือ โธ่ น้ำมันพงน้ำมันพรายอะไรกันล่ะปู่ ที่ได้ไปก็ยังไม่ได้ใช้เลย พี่ดลตอบเอ้ยกูรู้ล่ะ สาเหตุที่พี่ดลแม่งฮอตหนัก ถึงว่าหน้าตาก็กันงันไงสาวติดเป็นแมงวันตอมขี้ไอ้ซิวหันมากระซิบกับผม แล้วมาทำไมกันตั้งมากมายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แห่กันมาดังกับจะมาตั้งขบวนประท้วง ปู่พี่ดลพูดพลางใช้ผ้าขาวม้าปัดไม้กระดานพื้นหน้าแล้วนั่งลง พวกเราพอได้ยินแบบนั้นก็งงเป็นไก่ตาแตกถ้านับรวมพี่ดลเข้าไปเราก็มากัน6 คนถ้วนแถมยังมีแต่เด็กนักเรียนเสียด้วย และนี่ปู่แกพูดถึงอะไร หรือแกซดยาดองตั้งแต่หัววันจนตาลายเห็นเด็ก6 คนเป็นอื่นไป ปู่ว่าอะไรนะ พี่ดลถามอย่างแคลงใจ ปู่พี่ดลไม่ตอบแกเงยหน้ามองข้ามไหล่พวกเราไปทางต้นมะม่วงหน้าบ้านจ้องอยู่ครู่หนึ่งก็เบนสายตามาจับจ้องที่กลุ่มของพวกเราซึ่งยืนหน้าสลอนอยู่ โอ้อย่างนี้นี่เอง ไอเด็กพวกนี้อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องตายโหงกันนะพวกมึงนะ ครับ ผมตั้งคำถาม ก็พวกมึงพากันไปทำอะไรมาเขาตามมากันเป็นขบวนแห่นาคเดี๋ยวเถอะดีนะที่ยังมีบุญเก่าคุ้มกะลาหัวไม่งั้นพากันตายโหงไปหมดแล้ว คำพูดนั้นทำให้พวกเราที่สถาปนาตนเองว่าเป็นผู้ไม่กลัวผีถึงกับหนาวสั่นสะท้านขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุนี่ผีสางที่พวกเราออกไปท้าทายลบหลู่กันอยู่ทุกราตรีกาลและไม่เคยพบเจอที่แท้ตามติดพวกเรามาอยู่อย่างนั้นหรือมิหนำซ้ำยังข้างแค้นชนิดกะเอาเราถึงตายกันเลยหรือนี่ ปู่เห็นเหรอครับ ไอ้โกถามก็เออสิวะ แล้วทำไมพวกผมไม่เห็นล่ะครับทำสารพัดพิธีด้วยแล้ว ก็แล้วพวกมึงอยากจะเห็นพวกเขาไปทำไม ปู่พิดลถาม ก็แค่อยากจะรู้นะครับว่าผีมีจริงไหมแล้วหน้าตาเป็นยังไง ไอ้โกตอบ ปู่พิดลจ้องหน้าไอ้โกนิ่งจากนั้นแกก็ยิ้มที่มุมปากแล้วก็หัวเราะเบาๆในลำคอ <laughs> ไอ้ผีพวกนี้ไปอยู่ไหนกันหมดโว้ย จู่ๆแกก็ตะโกนขึ้นมาจนพวกผมสะดุ้งโหยงบ้านไม้หลังเก่าที่หลังคามุงด้วยสังกะสีสนิมเขรอะอยู่ดีๆพวกเราก็ได้ยินเสียงลั่นเปรี้ยบริเวณด้านบนหลังคาหลังจากนั้น เสียงเหมือนมีใครหรือตัวอะไรวิ่งเหยียบหลังคาสังกะสีดังโครมครามจากนั้นก็มีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างหล่นตุ๊บลงด้านหลังจนพวกเราสะดุ้งอีกรอบ ไล่ไปถ้าให้พ้นปล่อยให้เข้ามาได้ยังไง เลี้ยงเตี๋ยเก่าตุก ปู่พิดลพูดลอยๆฉับพลันหมา2-3ตัวที่นอนหมอบอยู่ใต้ต้นมะพร้าวไฟข้างบ้านก็พากันโกงคอเห่าหอนเสียงเย็นเยียบน่าขนลุก นี่ขนาดยังไม่เห็นยังพากันขวัญกระเจิงถ้าพวกมึงได้เห็นไม่ช็อกตายกันเลยหรือไง พวกเราได้แต่นิ่งเงียบเพราะไร้คำพูดใดๆที่จะงัดเอามาเถียงแกได้กลัวนั่นคือความรู้สึกเดียวที่อยู่ในใจผมขณะนั้นความมืดโรยตัวปกคลุมไปทั่วบริเวณหมาส่งเสียงเห่าหอนโหยหวนอยู่เป็นพักๆพวกเรานั่งล้อมวงกันตรงชานบ้านของปู่พิดลผมเหลือบไปมองที่ต้นมะพร้าวหน้าบ้านเป็นระยะยังเสียวสันหลังแสงจากหลอดไฟนีออนที่ปู่แกติดไว้กับข้างเสาไม้ไผ่ข้างต้นมะม่วงเพื่อส่องสว่างเรียกหมู่แมลงให้บินมาตอมจนเกิดเงาวูบวาบจนน่าขนลุก โอ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย ไอ้จิวอุทานอย่างตื่นเต้นทำมาผมสะดุ้งโหยงมันหยิบวัตถุบางอย่างขึ้นมาจากห่อผ้าที่ปู่ของพี่ดลใช้เก็บของชิ้นเล็กชิ้นน้อยบางชิ้นมีลักษณะเหมือนถูกเผาจนเกรียมบางชิ้นมีคราบอะไรดำๆเกาะเกลอะกรังเศษบาตรพระ ปู่พิดลตอบ เอามาจากไหนล่ะครับเนี่ย ไอ้จิวถามต่อ ในท้องศพที่ข้าเผาในห่อผ้าเนี่ยนะทั้งนั้นแหละ ไอ้จิวทำเศษบาตรพระร่วงพื้นทันทีสีหน้ามันตอนนี้เดาคำพูดในใจของมันออกเลยล่ะครับชิบหายแล้ว ทั้งหมดเลยเหรอครับ พวกนี้ทั้งหมดคือของที่เอามาจากศพคนตายเหรอครับ ผมถาม ทั้งหมดนี่แหละผมนั่งมองห่อผ้านั้นด้วยความรู้สึกไร้คำอธิบาย มันกลัวอึดอัดเสียวสันหลังและอีกหลากหลายที่ประเดประดังเข้ามาจนผมได้แต่นั่งใบ้กิน แล้วปู่เคยเจอศพไหนที่แรงๆเฮี้ยนๆไหมครับ ไอ้โกดถามไอ้มีมันก็มีละปู่พิดลตอบพลางมวนยาเส้นช้าๆเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ จู่ๆไอ้โอที่ตลอดเวลาเงียบเป็นเป่าจากพูดขึ้น จะฟังเหรอไม่กลัวหรือไง ไม่กลัวครับไอ้โกตอบแบบไม่คิดปู่ของพี่ดลจ้องหน้ามันยิ้มนิดๆแล้วเล่าว่ามีศพหนึ่งเป็นหนุ่มวัย20 เศษเพิ่งสึกพระมาหมาดๆแต่เป็นการสึกแบบไม่สนใจฤกษ์ยามอุบากองด้วยเหตุผลว่าผ้าเหลืองร้อนเพราะแฟนสาวที่อยู่กรุงเทพบอกว่าถ้าไม่รีบกลับไปหาจะมีคนใหม่ตัวพระหนุ่มก็ร้อนใจจนอยู่ไม่นิ่งไปกราบขอลาสิกขากับเจ้าอาวาสแต่ท่านปฏิเสธเพราะเพิ่งเป็นพระได้เพียง3 วันพูดง่ายๆก็คือยังปันศีลปันพรไม่ได้เลยเจ้าอาวาสท่านขอว่าให้บวชต่อจนครบ15 วันแล้วจะสึกให้ตัวพระหนุ่มก็คิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรจะสึกก็สึกไม่ได้ฝั่งแฟนสาวก็ส่งคำขู่ว่าถ้าหากพรุ่งนี้ไม่ได้เห็นหน้าหรือว่าได้ข่าวกำลังจะไปหาเธอจะปล่อยตัวปล่อยใจให้ชายคนอื่นครอบครองเสียหัวใจว้าวุ่นหรือที่เรียกกันว่าผ้าเหลืองร้อนที่สุดทางออกเพียงทางเดียวก็คือแหกผ้าเหลืองเสียเขาปลดผ้าเหลืองสวมผ้าลายโดยไม่มีพิธีการลาสิกขาเสร็จแล้วก็เดินแบกเป้ลัดเลาะออกป่าละเมาะหลังวัดโบกรถโดยสารตรงไปที่สถานีรถไฟเพื่อตีตั๋วลงกรุงเทพให้ไวที่สุด และมันก็ไปเกิดที่สถานีรถไฟนั่นแหละไม่รู้ว่าเพราะความรีบร้อนจนไม่ทันระวังตัวหรือเพราะแรงบาปที่แหกผ้าเหลืองก็สุดจะคาดเดาเขาก้าวเท้าขึ้นรถไฟที่กำลังจะออกตัวแล้วเกิดพลาด ลื่นถลายลงไปอยู่ใต้ท้องเหล็กร่างกายจึงถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสยดสยอง ตอนที่เขาเอาศพมาที่วัดเขาห่อมาในผ้าดิบมันไม่ได้มาเป็นรูปร่างคนนะกู้ภัยก็ห่อมาเป็นก้อนๆเหมือนห่อผ้าเลือดงี้ย้อยติ๋งๆเป็นทางมาเลย ปู่พิดลบอกเมื่อศพมาถึงแกก็จัดการเรียงเศษชิ้นเนื้อให้อยู่ในลักษณะใกล้เคียงกับคำว่าคนที่สุดแกบอกว่ามันเละเทะจนไม่รู้ว่าจะจับอะไรวางต่อกันตรงไหนทั้งเศษเนื้อตับไตไส้พุงเละจนแกถึงกับท้อที่สุดความพยายามของแกก็เดินมาถึงจุดดับแกบอกญาติว่าพิธีอาบน้ำศพคงจะจัดไม่ได้แล้วเพราะแกหมดปัญญาที่จะต่อเศษซากชิ้นเนื้อนั้นให้อยู่ในสภาพที่น่าดูได้ซึ่งทางญาติเองก็เข้าใจร่างที่เหลวแหลกจึงถูกห่อด้วยผ้าดิบและซ้อนด้วยถุงพลาสติกใบใหญ่แบบหนา และด้วยผ้าดิบอีกชั้นจากนั้นก็นำไปบรรจุในหีบแล้วใส่โลงเย็นอีกทีเพื่อรักษาสภาพมันเฮี้ยนมันแรงนะไอ้คนเนี้ยนะปู่พิดลบอก ทำไมล่ะครับเพราะตายโหงเหรอ ไอ้โกถามเพราะมันไม่ได้ตราสังนะที ปู่พิดลตอบด้วยสภาพศพที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแกจึงไม่รู้ว่าจะคล้องบ่วงที่ทำจากด้ายสายสิญจน์แบบไหนพิธีมัตราสังจึงไม่ได้กระทำปู่พิดลเพียงแต่เสกคาถากำกับสะกดไว้และปิดฝาโลงเสียงตบฝาโลงจากด้านในดังถนัดชัดเจนญาติพี่น้องที่กำลังร้องห่มร้องไห้ถึงกับเงียบกริบทันที เสียงตบฝาโลงดังขึ้นอีกคราวนี้ตบแบบรัวๆและรุนแรงไม้อัดที่นำมาทำเป็นฝาถึงกับขยื่นเพราะไม่ได้ตอกตะปูปู่พิดลแกบอกว่าแม้เป็นสัปเหร่อมาหลายสิบปีเห็นคนตายโดนวิญญาณลองดีมาก็หลายครั้งแต่เจอแบบนี้ก็มีเย็นเท้าเหมือนกัน แล้วปู่ทำยังไงไอ้จิวถาม ก็ตะกดทำถือวะปู่ตอบแกจัดการเลื่อนฝาโลงให้เข้าที่จากนั้นท่องคาถากำกับซ้ำอีกครั้งตอกตะปูลงไป3 ครั้งเบาๆพอให้มันคาโดเดไม่ไหวเอ็นจากนั้นโยงด้ายสายสิญจน์จากหัวตะปูไปที่พระพุทธรูปซึ่งตั้งเด่นตระหง่านเป็นพระประธานที่กลางศาลา พิธีสวดอภิธรรมดำเนินไปตามขั้นตอนแต่ขณะที่ถึงบทแผ่เมตตาเรื่องสยองก็เกิดขึ้นอีกครั้งกลิ่นน้ำเหลืองน้ำหนองเหมือนศพที่ตายมาเป็น10 วันพุ่งกระจายไปทั่วศาลาจนกระทั่งพระโยมอยู่กันไม่ไหวกรวดน้ำแผ่เมตตาเสร็จก็พากันออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกตัวปู่พิดลก็เดินไปที่ชั้นตั้งโลงเพื่อตรวจสอบว่าโลงเย็นที่แช่ศพทำงานผิดพลาดหรือไม่แต่ทุกอย่างก็ปกติดีกลิ่นนั้นยังคงอบอวลอยู่แกที่เป็นสัปเหร่อยังต้องเอาผ้าขาวม้าปิดจมูกจังหวะที่แกเดินไปปรึกษาหลวงพ่อว่าจะเอาเช่นไรดีแกก็เห็นใครคนหนึ่ง เดินผลุบหายเข้าไปช้าๆ ตรงผ้าม่านที่กั้นฉากสีดำหลังโลงตอนแรกแกก็สงสัยว่าใครกันเดินท่อมๆไปหลังม่านที่มีแต่อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพิธีศพกองพะเนินเทินทึกไม่กลัวผีหรือไร คนอื่นเขาเตลิดลงศาลากันจนเกลี้ยงแกว่าจะเดินไปดูเสียหน่อยพอผ่านหน้าโลงไม่รู้นึกยังไงหันไปมองหน้าศพชัดเจนเลยล่ะครับรูปครึ่งตัวหน้านิ่งที่แกยืนมองอยู่ขณะนี้มันเป็นคนเดียวกันที่เดินผลุบหายไปหลังม่านชัดๆนี่มันจะเฮี้ยนแบบนี้ไม่มีตกเลยหรือคืนนั้นแกต้องนอนเฝ้าศพซึ่งเป็นหน้าที่ประจำแกบอกว่าไม่ได้หลับได้นอนเลยเพราะคนตายมานั่งร้องไห้โหยหวนทั้งคืนประเดี๋ยวร้องอยู่ข้างโลงประเดี๋ยวร้องอยู่บนหัวนอนแก ประเดี๋ยวร้องอยู่ปลายเท้าหมาหรือก็หอนเยือกเย็นสุดท้ายก็ต้องนั่งทางตาตบยุงทั้งคืนหมดยาเส้นเป็นห่อๆศพหนุ่มที่แหกผ้าเหลืองตั้งสวดเพียงคืนเดียวและเผาเลยเพราะกลิ่นศพนั้นรุนแรงจนเกินจะรับไหวก่อนเอาเข้าเตาแกก็เปิดฝาโลงเพื่อให้ญาติดูเป็นครั้งสุดท้ายพอปิดปุ๊บกลิ่นก็พุ่งกระแทกจนแทบจะพังงะ ญาติบางคนถึงกับอาเจียนเลยทีเดียวพิธีฌาปนกิจศพผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรให้บาดเสียวจนกระทั่งตอนเย็นหลังจากที่ปู่พิดลแกปิดเมรุเพื่อจะกลับบ้านพอแกเลื่อนประตูเหล็กชั้นนอกแล้วล็อกกุญแจแกก็มองเห็นชายผู้นั้นนั่งยองๆก้มหน้างุดอยู่ตรงข้างเตาเผาปู่พิดลตกใจถึงกับทำกุญแจหลุดมือ สักพักร่างนั้นก็หายไป พวกผมนั่งฟังกันนิ่งด้วยใจระทึก นี่สินะผีที่พวกเราอยากเจอกันนักหนาผมแอบคิดในใจว่าถ้าเจอจะความกล้าที่คิดว่าจะยังหลงเหลืออยู่ไหมโอ้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลย ไอ้อ่างอีกหนึ่งผู้ร่วมอุดมการณ์ที่ปกติจะไม่ค่อยพูดเพราะเป็นคนลิ้นไก่สั้นมันลั่นวาจาออกมาจนทำให้พวกเราถึงกับงงเรานั่งฟังเรื่องเล่าจากปากของปู่อยู่จนดึกจึงขอตัวกลับระหว่างทางที่เดินเพื่อจะไปเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ด้านนอกผมรู้สึกเสียวหลังแปลกๆเสียงเหมือนคนอุทานและตามมาด้วยสะดุดล้มทำให้พวกเราหันไปมองไอ้โกที่เดินพ่นควันรังท้ายเดินไม่ดูตาม้าตาเรือสะดุดหน้าคว่ำจูบพื้นตรงนั้นผมเดินเข้าไปเพื่อจะช่วยประคองเพราะดูแล้วมันคงจะจุกจนลุกเองไม่ไหว ไอ้นิ่ม จะไป ไอ้สิวร้องปรามพางกระชากแขนผมอย่างแรงจนไหล่แทบหลุด อะไรของมึงวะ ผมตะคอกถามอย่างหัวเสียสะบัดแขนอย่างแรงจนมือที่กุมอยู่ของไอ้จิ๋วหลุดออก ไหล่ผมปวดหนึบๆเพราะแรงวัวแรงควายกระชากอย่างแรง แล้วมึง ไอ้จิ๋วตาเหลือกอุทานออกมาก่อนจะหันหลังวิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิตด้านหลังไอ้อ่างกับไอ้โอก็สับตีนแตกตามไปไม่เหลียวหลังไอ้โกที่ลุกขึ้นได้อย่างยากเย็นถามผมด้วยอาการจุกๆอะไรของพวกมันวะ ไม่รู้แม่งวิ่งอย่างกับเห็นผี ผมตอบและหันไปมองหน้าไอ้โกเราสองคนยืนมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็จุดบุหรี่เดินอย่างสบายอารมณ์ตรงไปที่รถเมื่อไปถึงเพื่อนตัวแสบทั้งสามก็หายจ้อยไปพร้อมกับรถของพวกมันเหลือทิ้งไว้แต่รอยยางที่ปั่นจนเป็นหลุมลึกรุ่งเช้าเมื่อเจอกันที่โรงเรียนผมจึงถามว่าเมื่อคืนทำไมจู่ๆถึงวิ่งหนีไปแบบนั้นเห็นผีหรืออย่างไร ก็เออเจวะ แม่งยืนอยู่ข้างหลังไอ้โกเป็นสิบน่ากลัวชิบหาย ไอ้จิวบอก หา ตลกละมึง ออกไปลาดตระเวนส่องผีเหนือจรดใต้ไม่เคยเจอ คุยกับปู่พี่ดลไม่กี่ชั่วโมงพวกมึงเบิกเนตรได้เลยเหรอวะตลกเกิน ผมบอกแต่ไม่เชื่อถือคำพูดของไอ้จิวแล้วนี่ไอ้อ่างกับไอ้โอไปไหน ผมถามเพราะโต๊ะสองคนนั้นบ้างเปล่ากระเป๋าก็ไม่เห็นมีแสดงว่ายังไม่มา นอนจับไข้อยู่บ้านโน่น กูก็เกือบไปเหมือนกัน ดีว่าย่ามีน้ำมนต์ติดบ้านทั้งอาบทั้งกินเลยนะมึงเมื่อคืน ไอ้จิวบอกผมยืนนิ่งครุ่นคิดกับคำพูดของไอ้จิวอะไรกันทั้งที่พวกเราออกตระเวนโผล่บ้านร้างหลังนั้นโผล่บ้านเฮี้ยนหลังนี้ออกปากตะโกนท้าทายสารพัดแต่ไม่เคยเจอจู่ๆแค่คุยกับปู่ของพี่ดล 2-3 ชั่วโมงไอ้พวกนี้ก็ได้เจอเฉยเลยถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะเราไปนั่งอยู่ใกล้สัปเหร่อเลยทำให้มีญาณทิพย์และทำให้ผมกับไอ้โกถึงมองไม่เห็นหรือว่าผีเขาเลือกได้ด้วยว่าจะให้ใครเห็นหรือไม่ให้ใครเห็นกระนั้นหรือผีมีอำนาจขนาดนั้นเชียว หาคำตอบไม่ได้เลยครับกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น